คนที่นัดอยากขอบคุณที่สุดก็ เป็นใครไม่ได้แล้วแหละครับ ก็ ขอบคุณพี่แม็กครับ ขอบคุณพี่แม็กมากๆครับ ด้วยความที่ เราก็เดินทางมาด้วยกันแบบนานมากๆแล้วพี่แม็กรู้จักนัดดีมากๆ ได้เห็น ในหลาย ๆ ในทุกมุมทุก อิริยาบถของนัดไม่ว่าจะเป็นตอนที่นัดแบบน่ารัก หรือว่าจะเป็นในมุมที่นัดดื้อมากๆก็ตามไงครับพี่แม็กก็เจอนัดมาหมดในทุกเวอร์ชันแล้ว แล้วพี่แม็กก็ยังรับ ยังรับนัด ยังรับนัดอยู่เหมือนพี่แม็กคือไม่ว่านัดจะเป็นแบบไหน นัดจะเป็นยังไงพี่แม็กเห็นนัดในหมดในทุกมุม แล้วพี่แม็กก็ยังคงจับมือนัดยังคง เดินทางแบบว่าต่อสู้ไปกับความฝันของเราด้วยกันต่ออย่างเงี้ยก็อยากจะขอบขอบคุณพี่แม็กตรงนี้มาก ตรงที่ ก็ขอบคุณที่เห็นนัดเป็นเหมือนน้องคนหนึ่งจริงๆนะครับขอบคุณที่ ขอบคุณที่ช่วยดูแลนัดมาตลอด ขอบคุณที่ ก็ขอบคุณที่เป็นที่ปรึกษาให้นัดเสมอเมื่อเมื่อนัดมีเรื่องจำเป็น เมื่อนัดมีเรื่องต้องการความช่วยเหลือครับ ก็ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณที่ดูดูแลกันมาตลอดจนถึงจนถ่ายทำ Two World จบเราก็ยัง อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมยังแบบ หลายๆก็ดีใจที่ ได้ทำงานกับพี่แม็กแบบนี้เหมือนเดิม ได้มีพี่แม็กคอยดูแลได้ มีคำแนะนำต่างๆ จากพี่แม็กครับ ก็ อยากจะขอบคุณที่ยังไม่ปล่อยมือไปไหนครับ
ครับผม อยู่ด้วยกันมานานเนอะแล้วก็เรื่องนี้จบลงไปก็ต้องขอบคุณน้องนัทเหมือนกันนะครับขอบคุณขอบคุณที่เต็มที่กับทุกอย่างความเห็นได้ถึงความพยายามแล้วก็ถึงความตั้งใจในการในการทำงาน อยากจะทำในครามออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็ ขอบคุณที่ที่เล่นเล่นด้วยกันส่งอารมณ์ให้ซึ่งกันและกัน แล้วก็ช่วยช่วยเหลือซึ่งกันและกันออกมาจน จนทุกอย่างออกมาได้ได้ได้ดีมากๆ ก็ขอบคุณที่ ที่พยายามกันมาแล้วก็มาจนถึงตรงนี้แล้วนะครับ ขอบคุณแล้วก็จริงๆก็อยากขอโทษด้วยเช่นเดียวกัน ตรงที่ว่า บางครั้ง ก็ทำตัวไม่น่ารักเช่นเดียวกัน ก็คิดว่าทุกอย่างมันไม่มีอะไรที่ที่ ไม่ว่าใครก็ต้องมีมุมที่ที่ ที่อาจจะแบบ ไม่น่ารักบ้างเข้าใจได้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในครอบครัว
อืม
ในเวเพื่อน
ครับ
ในเวคนรักหรืออะไรก็แล้วแต่ มันต้องมีทะเลาะกันบ้าง มีมีเรื่องที่ไม่ชอบหรือไม่พอใจกันบ้าง แต่ว่า แต่ว่าทุกอย่างมันมันสามารถพูดคุยกันได้ แล้วก็ปรับปรับแก้กันได้
ครับ
แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างก็อยากจะขอบคุณแล้วก็อยากจะขอโทษเช่นเดียวกัน คิดว่าอย่างนั้นครับ
ครับ
Just take it all. I am nothing without your love. I promise Never leave your love. My heart is beating 'cause of you.
Forever and ever and ever. Only you can take my heart. Dear my love, love, love. I wanna stay with you.
คิดว่าจะเป็นยังไงข้างหน้าแล้วก็แล้วก็คิดว่าเราก็มีความหวังดีต่อกันแน่นอนอยู่แล้วอุ้ยรักอยู่แล้ว
รัก
<laughs> ใช่รู้อยู่แล้วครับจริงๆครับ
อืม อืม รักครับ
ใช่ใช่
รัก
เออ